สวัสดีค่ะ ใครมองหาที่พักย่านราชเทวีพญาไทอย่าพลาดคลิปนี้นะคะ ทาวน์เฮาส์ให้เช่าหลังนี้อยู่ในซอยเพชรบุรีเจ็ดนะคะ มีสี่ห้องนอน ห้าห้องน้ำ มีห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยนะคะ แล้วก็อยู่ในย่านชุมชนของกินหาง่ายมากๆ เดินทางก็สะดวก ใกล้ BTS ราชเทวีแล้วก็พญาไท เหมาะกับคนใช้รถสาธารณะนะคะ เพราะว่าไม่มีที่จอดรถค่ะ ที่นี่จะเหมาะกับนิสิตนักศึกษาหรือว่าคนทำงานแชร์กันอยู่นะคะ หรือจะเป็นครอบครัวก็ได้ค่ะ ในบ้านนะคะจะมีมุ้งลวดเหล็กดัดผ้าม่านไว้ให้ทุกห้องแล้วนะคะ มีห้องเก็บของให้หนึ่งห้อง ปั๊มน้ำ ถังสำรองน้ำก็มีนะคะ ชั้นล่างจะมีห้องน้ำแล้วก็ห้องครัว สามารถทำครัวได้เลยนะคะ เราไปดูชั้นสองกันนะคะ ชั้นสองก็จะมีสองห้องนอน สองห้องน้ำ อย่างที่บอกนะคะ ในห้องนอนเนี่ยมีห้องน้ำส่วนตัวเลยทุกห้องเลยนะคะ ห้องนี้ถ้าเปิดม่านก็จะมีระเบียงนะคะ สามารถตากผ้าได้ เป็นบ้านเปล่าไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่มีเฟอร์นิเจอร์ให้นะคะ อันนี้เป็นห้องนอนที่สองนะคะ ซึ่งอยู่ทางด้านหลังบ้าน น้องๆนักศึกษาหรือว่าคนทำงานนะคะ ถ้ารวมๆกันหลายๆคน แล้วก็มาเช่าบ้านทั้งหลังนี้อยู่ด้วยกันนะคะ ก็จะให้อารมณ์เหมือนอยู่บ้านไม่เหมือนอพาร์ตเมนต์ ซึ่งห้องใครห้องมัน แล้วก็แยกกันทำกับข้าวก็ไม่ได้เนาะ ถ้าอยู่แบบนี้ก็คือยังมีความเป็นส่วนตัว ในห้องก็จะมีห้องน้ำส่วนตัว แต่ก็มีพื้นที่ที่เราสามารถไปรวมกันนั่งเล่นพูดคุยกันได้ที่ห้องนั่งเล่นชั้นล่าง อยากทำกับข้าวก็ทำได้นะคะ เพราะว่าเป็นบ้านทั้งหลังอย่างนี้ก็ไม่มีกฎข้อห้ามอยู่แล้ว จากห้องนอนที่สี่จะมองเห็นอพาร์ตเมนต์นะคะ ใกล้เคียงกันก็จะมีทั้งหอพักอพาร์ตเมนต์บ้านเช่าเต็มไปหมดนะคะ เนื่องจากโซนนี้จะเป็นโซนที่อยู่อาศัยชุมชน มีตลาดมีของกินเยอะเลยนะคะอ่ามาดูบรรยากาศหน้าบ้านกัน หน้าบ้านก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จากหน้าบ้านเดินไปนิดเดียว เลี้ยวขวานะคะ จะเป็นซอยที่ลัดไปออกทางซอยเพชรบุรีห้า จะเห็นว่ามีอพาร์ตเมนต์แล้วก็มีบ้านคนอยู่อาศัยกันเยอะไปหมดเลยนะคะในนี้ เรื่องความปลอดภัยก็ไม่ต้องกังวลนะคะ มีคนเดินเข้าเดินออกอยู่ตลอดเวลา อยากไปซื้อของกินเพิ่มก็เดินไปด้านนู้นนะคะ ซอยเพชรบุรีห้ามีของกินให้เลือกอีกเพียบเลยค่ะ สนใจเช่าบ้านหลังนี้ทักไลน์หรือว่าโทรมาที่ Dya Property ตามรายละเอียดนี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ